สวัสดีเจ้าปี้น้อง Kalya ชาแนล จะมา วันนี้ก่อนอื่นขออันกดติดตามกดกระดิ่งหื้อ Kalya ตวยเด้อ เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ วันนี้ Kalya ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ มาอันอู้เรื่องเลขหวย หวยรัฐบาลตี้จะออกวันตี้ 16 ตุลาคม 2564 เป๋นวันเสาร์นะเจ้า งวดนี้มันเป๋นวันเสาร์ งวดแล้วคลาดไปหน่อยเนาะ งวดนี้เอาแก้ตั๋วใหม่ แก้ตั๋วใหม่เจ้า งวดนี้มันเป๋นวันเสาร์ขึ้น 10 ค่ำเดือนเกี๋ยง ขึ้น 10 ค่ำมันเป๋นเดือนขึ้นเลยอะ แต่เป๋นเดือนเกี๋ยง ว่าอันวันนี้จะมาอู้เรื่องหวยอันรัฐบาล ว่าวันเสาร์มันเลขต๋ามเลขนำโชคจากฝันวันเสาร์ ถ้าฝันวันเสาร์ ถ้าฝันวันเสาร์เลขมันจะเป๋นเลขอะหยังอะ เด้อ เฮาจ้วยวิเคราะห์วิจารณ์กั๋นเด้อ ถ้าฝันวันเสาร์ส่วนมากมันจะได้ก็ตั๋วเก่า โชคลาภจะได้ก็ตั๋วเก่า ฝันวันเสาร์ กลุ่มเลขตี้เด่นๆ นะเนาะ ตี้เปิ้นหื้อมานี่นะ มันเป๋นวันเสาร์ หวยออกวันตี้ 16 นะเจ้า เสาร์ตี้ 16 ตุลา 64 ขึ้น 10 ค่ำ เดือน ขึ้น 10 ค่ำเดือน หันก่อปี้น้องหันก่อ เดือนเกี๋ยงนั่นน่ะ ภาษาเหนือ ภาษาล้านนา เดือนเกี๋ยง เดือนตุลา ถ้าเป๋นเมื่อก่อนก็ เข้าหน้าหนาวแล้วอะ ถ้าสลากออกวันเสาร์ ออกวันเสาร์ เลขตี้เด่นๆ นะเนาะ เลขเด่นๆ มันจะเป๋น 07 14 16 35 36 38 44 07 14 16 35 36 38 44 52 55 66 เลขเบิ้ลก่อน เลขเบิ้ลเลขหาบก็ถ้าจะมีพ่องแล้ว 52 55 66 78 89 93 95 52 55 66 75 แล้วก็มี 83 มัน ถ้าเฮาฝัน มันเป๋นเลขนำ มันเป๋นเลขประจ๋ำวัน ถ้าหวยมันออกวันเสาร์ เฮาฝันวันเสาร์ นะ ออก อันนี้เลขเนี่ยตี้ว่าเปิ้นว่าเป๋นเลขสรุป ตั๋วเลขนำโชคจากความฝัน วันเสาร์ตี้ 16 ตุลา 64 เป๋นเดือนขึ้นเนี่ย เดือนขึ้น 10 ค่ำเดือนเกี๋ยง ถ้าสลากออกวันเสาร์ เลขตี้เด่นๆ กลุ่มเลขเด่นเนี่ย นี่เลขเด่น เลขเด่น เฮาก็ซื้อ แล้วแต่ปี้น้องชอบเลขไหน บุญชอบเลขไหนก็ซื้อเลขนั้นเนาะ มี 07 14 16 35 36 38 44 52
ปี้มีกระบอกพ่นยาก่อ
เนี่ย
เป๋นก้านมันน่ะ
อ๋อ ก้านบ่มีอะ มีเป๋นชุด ถ้าก้านมันบ่มี อะไหล่มันอะมี มันเป๋นกล่องปันป๋ายอะ
อ๋อ บ่ใจ้ บ่ใจ้ เป๋นเจ้าตั๋ว ของปี้เป๋นไง
ถ้าตั๋วเป๋นกระบอกนี่บ่มีอะ
ตี้เป๋นก้าตั๋วฉีดมันนะ แล้วเฮา
เป๋นป๊อกกี้เหรอ ป๊อกกี้ดันลมน่ะเหรอ สีส้มๆ อะ สีส้มมันได้อะ มันเป๋นแรงดันอะ 52 55 66 75 89 93 95 88 อันนี้คือเลขเด่นนะเจ้า เลขเด่น กลุ่มเลขเดียวกั๋น กลุ่มเลขเดียวกั๋นก็คือประมาณ 18 อันนี้เผื่อไว้อะ 30 40 48 61 67 76 80 82 87 ตี้ชอบสุดนะจ๊ะ ตี้ชอบ ชอบ คือเนี่ย ตี้ส่วนตั๋วอะ ส่วนตั๋วป้า kalya ชอบเลขนี้ 14 น่าจะมี 3 แล้วก็เลขนี้ที่ชอบนะ 7 น่าจะมาตั๋ว แต่ 7 ในนี่มันมี เนี่ย 6776 อะ ที่ชอบสุดนะเจ้า ซื้อหวยรัฐบาลเด้อ จะได้อย่างนี้เจ้า คลิปนี้ก็ไว้เต้าอี้เด้อ นี่เน่อ เน่อ เลขประจ๋ำวัน วันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม 2564 หวยที่ออก เจ้า ขอให้ทุกคนโชคดีนะเจ้า สวัสดีเจ้า เจอกั๋นคลิปหน้าเน่อ ก็เดี๋ยวมาอู้เรื่องหวยต่อไปก่อนหวยออก วันนี้วันที่ 11 วันที่ 10 11 และแหม 30 วัน เฮาจะรวยกั๋นแล้ว บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ รวยๆๆๆๆ จ้า จะบ่ลืมกดติดตาม กดกระดิ่งหื้อ kalya ชาแนล ตวยเด้อ จะได้มีคลิปต่อๆ ไปนะเจ้า สวัสดีจ้า ฮักปี้น้องทุกคนเด้อเจ้า